สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโกอุ๊
นางเพ็ญ
นางเพ็ญ
ไม่หรอก
บอกกันไป
มา
มาในเมนูอะไรครับ
ค่ะทุกคน
นางเพ็ญ
วันนี้กินง่ายๆค่ะ ก็มีชูชินะคะ แล้วก็ไก่ทอดเหนียวไก่ค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ
เมนูซื้อครับวันนี้ไปทำธุระมาครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ ลืม
อะไร
ช้อนค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่ต้องมือเลย
มือเปิบเลย
นี่ครับนี่เปิดเดือกเลยซูชิก่อนครับ นี่จุ่มวาซาบิไปแล้ว
กรอบๆอ่ะ อืม
โอ้เสียงการ์ตูนดังแตกเลย การ์ตูนกับตัน
นี่น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม
วาซาบิ ขึ้นมูกเลย นี่ก่อนครับนี่ชิ้นใหญ่นี่
อืม
วาซาบิใส่เข้าไปครับ
อร่อยค่ะ อืม
ชิ้นใหญ่ครับ
ขอชูชีสักคำค่ะชูชีสาหร่าย
เล็กๆดังเตือนนะแต่ขึ้น
ชูชีนิดนึง อืม อร่อยมาก
นี่อยู่ที่ไหน
ไม่มึก
เอาจุ่มจิ้มดิ อยู่ชิ้นมึกครับ ใช้ได้ครับ เนี่ยกับกรอบๆมึงนี่ด้วยนะ
อืม
นี่ครับ กำเป๊ะเข้าไป
ไก่ทอด
ไก่ทอดครับ ไม่มีผักเมนูวันนี้มาผักครับเหมือนเยื่อ
การมือพ้นมันเนี่ยแต่ไม่ตก ก็ใช้มือ ก็ใช้มือค่ะ
วาซาบิปาดลงไปครับ จุ่มกลางนี่ อื้อหือ
ขึ้นมูก มาแล้วค่ะ
ลูกสาวมาร้องแม่มาเลย
ลูกปล่อยไหม
<coughs> หมักวาซาบิเลยครับ <coughs> เนี่ย โพรงมูกเนี่ยก็มันโล่งเลย ผมก็รู้ ลูกสาวมามั่วตัวของเรา เอาลุก
นี่นะ
นี่ครับ ต้องเป๊ะเลย
อร่อย